มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน มิกค์ ทองระย้าโพสต์รูปคู่ แฟนคลับแห่แซวค่ะ เรียกได้ว่าเป็นคู่รักที่น่ารักมากๆนะคะ อย่างโบแล้วก็หนุ่มมิกค์ ทองระย้านะคะ ที่ทั้งคู่นั้นอยู่คนละช่องแต่ความรักของทั้งคู่ไม่ลดลงเลยค่ะ แถมยังมีโมเมนต์หวานๆออกมาให้แฟนคลับ ได้เห็นกันอยู่บ่อยๆนะคะ ถึงแม้ว่าน้องโบได้ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าจะไม่ค่อยมีเวลาให้กันเพราะว่าต่างคนต่างทำงาน แต่จะหาเวลาเจอกันบ่อยๆค่ะ แต่ว่าล่าสุดนะคะทางด้านหนุ่มมิกเองก็ได้โพสต์ภาพผ่านทาง ไอ จี พร้อมกับแคปชั่นหวานๆทำเอาแฟนคลับนะคะเขินกันไปตามๆกัน ระบุว่าไม่ถนัดพิเศษใส่ไข่ ถนัดพิเศษใส่ใจมากกว่าค่ะ ทำเอาแฟนคลับถึงกับกรี๊ดเลยนะคะสำหรับหนุ่มมิก แล้วก็แฟนคลับที่เข้ามาคอมเมนต์อย่างมากมายทีเดียวค่ะ ทางทีมงานขอให้ออกมาโพสต์รูปคู่บ่อยๆนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ